หลายคนอาจรู้จักกรุงเทพในฐานะเมืองหลวงของประเทศไทย หลายคนอาจรู้จักในฐานะศูนย์กลางของความเจริญในทุกด้าน และหลายคนอาจรู้จักในฐานะเมืองแห่งความทันสมัยที่โดดเด่นในเวทีโลก ที่นี่ยังเป็นบ้านที่มีชีวิตชีวาและสีสัน มีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย เต็มไปด้วยเรื่องราวชวนค้นหา น่าติดตาม มีเสน่ห์ที่ตราตรึงใจแขกผู้มาเยือน และสร้างความภูมิใจให้กับเจ้าของบ้าน เพราะกรุงเทพมีของดีที่เราอยากรักษา และอยากจะอวดกับผู้คนทั่วโลก เราจึงพัฒนาย่านวัฒนธรรม เชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยว ดึงเอาของดีของเด่นในแต่ละพื้นที่มาอวด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความเป็นมา วิถีชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่น สินค้า อาหาร และอัตลักษณ์ชุมชน ดึงดูดให้ทั้งคนไทยและต่างชาติ สนใจอยากเดินทางมารู้จัก เยี่ยมชมสถานที่ มาสัมผัสกับวิถีชุมชน และเลือกชมสินค้า ส่งเสริมการท่องเที่ยวและเสริมสร้างเศรษฐกิจให้เข้มแข็ง เราพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้รู้จัก เรียนรู้เรื่องราวความเป็นมา และร่วมสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของกรุงเทพกันให้ลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร หรือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น เราเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้ศิลปินได้ปล่อยของ อวดฝีมือทางศิลปะกันได้อย่างเต็มที่ ทั้งในเมืองและชุมชน เสริมสร้างบรรยากาศของการเป็นมหานครแห่งศิลปะวัฒนธรรม และเมืองแห่งการเรียนรู้ ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและร่วมดื่มด่ำกับงานศิลป์กันได้ทุกประเภทอย่างเต็มอิ่ม ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรม สตรีทอาร์ต ดนตรี การแสดง และพื้นที่สำหรับแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ทุกมุมเมืองเป็นพื้นที่แห่งศิลปะของทุกคน และเรายังมีแผนที่จะพัฒนา Open Art Map and Calendar เพื่อให้คนกรุงเทพได้ปักหมุดกิจกรรม หรือตามเสพงานศิลป์กันได้ทั่วกรุงตลอดทั้งปี เพราะทุกที่ของกรุงเทพมีเรื่องราว และมีเสน่ห์น่าค้นหา มีของดีที่อยากอวด มีอัตลักษณ์ และศิลปะวัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจ เราอยากให้ทุกคนมาร่วมกันรักษาและสร้างสรรค์ให้ทุกพื้นที่ของกรุงเทพเป็นมหานครแห่งศิลปะวัฒนธรรมของทุกคนตลอดไป ก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบ กทม มหานครของทุกคน